หนึ่งสองสาม
กดแล้ว เฮ้ย เจอของดีว่ะ โอเคพวกเรา วันโอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็น วันนี้จะทำอะไรเพื่อนวันนี้เราจะทำอะไร
ว่า speedrun มั้ง
เออนั่นแหละสิ่งแรกที่เราต้องทำคือตัดไม้
ตัดสิรอ
เป็น ตัดไม้เราต้องเล่นเกมนี้ให้จบให้ได้ แบบให้ไวที่สุด ไม่แย่งตัดทำไมล่ะ
มีที่อื่นไม่ตัดเหรอ เฮ้ย หมูเว
ใครจบเกมก่อนคนนั้นชนะนะ
พอดีขี้เกียจจบเกมเร็ว เออบัก
เออ
แต่ห้ามเจอกันหรอก
จะเจอกันก็ได้ไม่เจอกันก็ได้ ทำไงก็ได้ให้จบเกมให้ไวที่สุดอะแล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คือ
อ๋อ
speedrun แบบมี hunter อะไรด้วยก็คือผู้ล่าอะไรนั่นแหละ
ต้องสร้างบ้านไหม
ไม่ต้อง แล้วก็อย่าตายด้วย
ถ้าเหนือกับสี ส้มอ่ะ มันเรียกว่าไม้อะไร
อ่านชื่อดิ โอ้ย เจ็บเลย
2,000 years later.
โอเคได้เตียงมาเยอะเลย ไปต่อ ครับขวาสักหน่อยก็ได้ อันนี้มันแบบกระจอกไปไม่รู้เลย ครับเรือด้วยดีกว่า มา
ไม่ได้ละ
โอ้ มา
เอา โยนไปแล้วอ่ะ เอาหายไปไหนอ่ะ
ไปต่อ มาทำไมล่ะ เฮ้ย
เอา
เกือบไปแล้วไหมล่ะ
ดีนะที่มีน้
อาจจะนานน่าดู
เราว่าแบ่งเป็น part part ก็น่าจะดีนะ
มันนาน ที่มันนานเนี่ยมันเป็นเพราะว่าไอ้นี่ไง ไม่เจอนั่นสักที
ลาวา
เออ
ถ้าตัดไปเจอลาวาก็น่า
โอ้ โห
ทางเข้ามีให้เข้าทำไมไม่เข้าวะ
หยุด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 อยู่เฉยอยู่เฉย
นี่อะไรอ่ะ
อย่าลงมานะอย่าลงมานะอย่าลงมานะ
ขอลงไปด้วยสิ
โอเคลงมาได้เลย หยุดหยุดหยุดดูกล่องก่อน สวยเจอเพชรสวย
สวยมากสวยงามเจอทองโคตรเยอะเลยสวยแอปเปิลทองโห
ไหน
เก็บมาโดมาหมดแล้ว
อุ้ยเจอเพชร3ก้อนว่ะ ขอทำขวานเพชรนะกันนะ
เอากระดูกได้ไหมเพื่อน
เอาขวานเหล็กไปขวานเหล็กไป
เราเจอ
เฮ้ย
นี่ไงลาวา
นี่ไงโอ้โห
เอามาให้ฉันตักบ้างสิ ขอถังหน่อย
นอนก่อน
นอนใกล้ลาวา
โคตรอันตราย
มันไม่ร้อนเหรอ
มาขุด
ขอถังหน่อย
ไม่ต้องไม่ต้อง
ผลประโยชน์ที่ดีที่สุด ระวังตกนะเว้ยกูบอกแค่เนี้ย เดอดีเดอเดอ โอ้โหอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ย
เอาน้ำไว้ตรงนี้ ตักลาวาตรงนี้ต่อไป โอ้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 
เออ
ไปอยู่ห่างๆ
เละจังเลย
ไปอยู่ห่างๆเดี๋ยวตาย
มันเละแปลกๆแฮะ <laughs>
ก็ได้
แล้วว่าขุดเอาน่าจะดีกว่าแฮะ
ไม่ดีแล้วถามหน่อยเรามีที่ขุดเพชรไหมไม่มี
มีเพชรหนึ่งก็เอ้ยหนึ่งเม็ดเอง
ต่อไปคือเอาตรงนี้มาแล้วก็วางไว้ตรงนี้ ตรงนี้มาแล้วก็วางไว้ตรงนี้
หมด
โอเคเสร็จแล้ว
ขวดดีรออะไร
แป๊บนึง จับตรงนี้ก่อนโอเค ตรงนี้ออก มา ต่อไปคือ flint and steel
เอาจุด เสียงอย่างหลอน
เฮ้ย มันอยู่นี่นี่หว่า
อ้าว Nether Fortress อยู่นี่นี่หว่า
แล้วเราไปไกลตรงนั้นเพื่ออะไร
แล้วกูจะไปขุดทำไมตั้งแต่หนาววะเนี่ย
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว บล็อก
ไม่ไม่ไม่กูจะเข้ามาดัก
ก็เหล็กเต็ม
กูจะเข้ามาดักแก่พวกมึง
ทำไม่ได้หรอกไม่ไหวหรอกเพื่อน
กูมีวีแฮก เอออ่ะอันที่มึงส่งมาอันหนึ่งหรืออันสองวะ
อันสอง วันนี้จะเจอไอ้นั่นไหมน่ะ
เจออะไร
เจอไอ้เขาเรียกว่าไง
โอ้
เป็นไอ้น่ะ เป็น spawner ขึ้นเหมือนเดิม
แต่กูว่ากูต้องไปทางนี้ดิทางที่มันมีหินใครไม่รู้ ว้าวไม้ตีหัวพ่อใครเนี่ย
เริ่มหลงแล้ว
เจอไม้ตีหัวพ่อใครด้วยเลย
เฮ้ยเจอแล้ว
ไม่ได้
ใช้นั่นกันนะนั่นกัน
ไอ้เหี้ยฝนตก
2 hours later.
เอาละทุบเลยทุบเลยทุบเลย
พอยัง
ไปต่อไปหา Ender Pearl เอา
เออขอไฟหน่อยดิ
เฮ้ย
รอแป๊บหนึ่งไอ้
รอฉันรอเธออยู่
เอาไป
ไอ้นอกครับเรือเลยคือ
เอาไปเอาไป
มา
เลยกูจะเป็นคิริโตะขับเรือ
<laughs> ยินโซขับเรือ
คิริโตะจีหอยหรือเปล่าคิริโตะจีหอยรู้จักเปล่า
คิริโตะเรือ
เรือกูไม่เร็วแรงเลยว่ะ ไปไหนวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวฝากอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งหนีกู
<laughs> รอฉันรอเธออยู่
ไอ้เหี้ยแม่งเรือแม่งเรือไอ้ยแม่งเรือติดเจ็ตใช่ไหมไอ้สัตว์เรือติดเอาเหี้ยไปฟ้าผ่าเลย มึง
มาลงมา
กูเห็นอนาคตว่ะว่า
ลงมา
ป่าตรงนั้นมันใจเนี้ย
มาถึงเวลานอนแล้วพวกเรา
เฮ้ย อะไรอะตรงนู้นอะ
ไม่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 ไฟมันจะมอดป่าเมื่อกี้ฟ้าผ่า ไอ้มันจะเผาป่ามันเชื่อกูไหม
อ่ะ ไอโน่นอนดิ
กู
เดี๋ยวกูขุดหลุมฝังตัวเองก่อน เหี้ย
ตาย
ตายแน่นอนนี่เหี้ย
ตายสนิท
คนไทยแน่นอน
กูได้ปะการังมาเหรอเนี่ย
ไม่ปากกาไม่ปากการังกูเพิ่งโยนทิ้งไปเมื่อกี้
ไปไปต่อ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 อย่าพูดมากไปต่อ
ไอ้กูขอถังน้ำได้ไหมใครมีถังน้ำบ้างอะ
ไม่มี
อืม
เฮียพวกมึงมีเหล็กอยู่ในตัวหรือเปล่าแล้วกูมีโต๊ะคราฟเนี่ย
มีแค่อันเดียว
แล้วมึงอะ
มีแค่อันเดียว
<laughs>
งั้นเอามา งั้นเอามาแต่ขาดอันนึงอยู่กูหาเอง
<laughs>
กูจะคราฟ
จะไปหาเจอมั้ยนะ
กูจะคราฟที่ตัดมาคือตัดหมอยมึงไอ้เหี้ย เฮ้ย กูเชื่อว่าตรงนี้มันต้องมีหมู่บ้านเว้ย
แต่มันก็ไม่มี
เฮ้ยมันมีถ้าเกิดเดินหาเฮ้ยเฮ้ยประตู กูเห็นไกลๆ
เออว่าประตู
ประตู
ประตูที่เราสร้างไว้
ประตูก็พ่อมึงอะสิ
ประตูใกล้เหี้ย
ประตูที่เราสร้างไว้เฮ้ยอะไรอะ
ประตูใกล้เหี้ย ก็เรือไงไปหากล่องไปหากล่องกันไปหากล่องกัน
เรือเรืออับปาง แล้วเราเจอโลมาด้วย
ฆ่าโลมาก็ได้
มันคือเสาหินมนุษย์
เอ้ย เสาหินแม่ เอ้ยมันคือเรือของแจ็คกับโรสที่จมมา
แจ็คกับโรสไงไททานิกอะ
ใครจะตู่ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยดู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 เดี๋ยวใช้ skill เดี๋ยวใช้ skill ให้ดูนะ skill ให้ดูนะดูนะดูนะเห็นปะเห็นปะเห็นปะดูนะดูนะดูนะ ปึ๊บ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 
หัวโล้นไอ้เหี้ย
The next day.
เจอ Ender Pearl อ่ะ
ไอ้เนี่ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
นั่นไงนี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว
เปอร์ creeper ไอ้สัตว์
อุ้ย
โต้เจอแล้วเจอนี่แล้วเนี่ย
อุ้ยอุ้ยไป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 
ไอ้ขูดขูด
ไปไป
ขูดเร็ว มึงเร็วขูดไอ้เหี้ยดิ
ไปลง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 ป่าให้มาเลย
ลง
เออกูตาย
ทำ
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย
หน่อยขอถังน้ำหน่อยกูไม่มีน้ำ
มันมาแล้ว
โอ้ย ตีคอมันตีที่คอมันตีที่คอมันมันจะตีแรงมาก
ตายแน่ๆว่ะ ให้ตาย
Very good at someday
หายหาย
คอยตีคอมันคอยตีคอมัน ตายปะ
โอ้ยดาบพังดาบพัง yes.
แน่นอนอยู่แล้วผมได้ฟรีเดอะเอ็นเว้ยชนะ